สวัสดีครับ เอกมุกดาพาเลาะครับผมวันนี้ครับ เขาก็อยู่ประเทศ Australia ครับอยู่รัฐ Queensland อยู่บันเบิกคือเก่าครับวันนี้ก็มาเก็บสตอกันครับ พอเก็บสตอแล้วก็ มาดึงหญ้าดึงใบกันครับ ครับตามเบิ่งครับว่ามื้อนี้ เขาดึงหญ้ากันจะไดครับเขาจ่ายกิโลเท่าไหร่ครับ นี่ครับภาพบรรยากาศคือตอนนี้พักเก็บสตอแล้วครับคนเร็วก็จะได้อยู่ประมาณสามร้อยโลครับ สามร้อย สามร้อยกว่าหรือสี่ร้อยโลครับตั้งแต่เลิกแต่สิบเอ็ดโมงเขาก็ต่อด้วยตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าตัดหยังครับเริ่มสะอาดสะอ้านแล้วครับมันเป็นโลปีสองครับนี่ครับพรุ่งนี้เดี๋ยวบอกนี่เดี๋ยวเขามาเก็บกันต่อครับ ลูกกระหลาย วันนี้ลูกหลายหน่อยครับ แต่วันนี้เอาหญ้าอย่างเดียวครับ นี่ครับบ่แม่นว่าเก็บสตออย่างเดียวเด้อครับนี่คือการดูแลสตรอเบอรี่ครับ อีกแบบหนึ่ง ก็คือว่าจ้างเป็นเหมาครับเป็นเหมาเป็น contract ครับ นี่ลูกมันจะขึ้นต่อไปครับลูกเต็มเลยครับ นี่ครับนี่ซูเปอร์เดย์ครับมือหนึ่งของซูเปอร์เอ็กครับผม นี่ครับหญ้าครับ
ขายหญ้าครับขายหญ้า
มื้อนี้เอาหญ้าอย่างเดียวครับ
ขายหญ้าอย่างเดียวครับ
นี่ภาพบรรยากาศคุกใส่คุกใส่ด้วยครับ ในส่วนของหญ้านี่เพิ่นกระจาย โลละแปดสิบเซนครับเขาอัดเต็มที่เลยครับ นี่ครับจะให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับว่า ประเทศ Australia บ่แม่นว่าเก็บสตรอเบอรี่อย่างเดียวครับ เอาหญ้าก็มีครับ <laughs> นี่ครับผมก็ เทื่อแรกนะครับได้ได้เฮ็ดงานจังซี่ครับเก็บหญ้าเหมาครับ หญ้านี่หลายแฮงครับ นี่ครับ ภาพบรรยากาศครับ นี่ นี่พระเอกของเขาครับ หนึ่งสองสี่ห้าโอเคแล้วครับนี่ อัดแน่นๆเลยครับ
อัดแน่นครับ สองเทหนึ่งเทครับ
โอเคโอเคนี่ครับลูกกันหลายครับอื่นก็ มาเก็บลูกกันครับ นี่ครับ เนี่ยสตรอเบอรี่ เนี่ยพรุ่งนี้เขาจะมาเก็บลูกพรุ่งนี้กันครับเนี่ย ก็ถือว่าดกพอสมควรครับสตอกำลังจะ มากำลังจะหลาย ครับนี่คือภาพบรรยากาศ อยู่บันเดอร์เบิร์ก ฟาร์มซุปเอสประเทศ Australia ครับผม นี่ครับ โอเคนะพอเขาเอาแล้วก็มันก็งามครับ มันมีหยามีหยัง นี่ครับ <laughs> บางคนได้เป็นสิบเทแล้วครับออกไปกันประมาณสี่สิบห้าสิบ เทนะครับเพราะว่าโลนี่บล็อกนี่เป็นโลยาวครับยาวแฮง เท่ากับสองบล็อกคนละครับ นี่ครับคือภาพบรรยากาศเก็บกันขมักเขม้นอยู่ตอนนี้ กาหลังจากเก็บสตอแล้วสตรอเบอรี่เสร็จปุ๊บสองบอกไกลๆพู้นครับ พอเก็บเสร็จเขาก็มาเอาหญ้ากัน มาเอาหญ้า คนละโลครับ ก็คือเป็นกฎนะครับก็เป็นกฎของเพิ่น นี่ครับสตอก็ถือว่าลูกใหญ่แล้วก็หลายพอสมควรครับ แต่บ่ได้เก็บมื้อนี้ ครับเดี๋ยวผมจะพาเลาะเบิ่ง อยู่ฝั่งทางพุ่นเพิ่นก็เก็บกันครับฟาร์มเดียวกันล่ะครับเพิ่นเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกครับอันนั้นจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเนาะ นี่ นี่ครับภาพบรรยากาศ ได้กี่เทแล้วเนี่ยโอ้โหได้เยอะนะ
ได้หกเทหกเท ไม่มีหญ้า
ผมมีอ่ะหกเทแล้ว
บ่มีหญ้าจะได้เอาคู่ข้างขางอยู่
<laughs> นี่ครับ นั่งฟังเพลงตัดหญ้าไปเรื่อยๆครับน่าจะสุดคนละโลนี่ก็เลิกงานแล้วครับ ตอนนี้กับเวลา เที่ยงครับตอนนี้เที่ยงเขาเก็บแล้วเดี๋ยวสิบเอ็ดโมง ชั่วโมงปลายเลยเอาหญ้านี่ ดกบ่ ฮะ นี่ ปาด แปดเทละถ้าสิบเทก็ประมาณสี่สิบโลน่ะถ้าสิบเอ็ดเทได้เนี่ยสี่สิบโล โลละแปดสิบเซนครับสตรอเบอรี่ก็หลายครับ อาทิตย์หน้านี้ขึ้นแน่นอนครับพอขึ้นแล้ว ผมก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ครับ ใครที่อยากมา Australia ก็ให้เบิ่งเอาครับสภาพ งานของประเทศ Australia ครับ มีทั้ง สนุกสบาย ครบรสครับ นี่ครับนั่งรถทอรี่ใหญ่ครับอันนี้คือบันนาเบิกครับอยู่บันนาเบิกรัฐ Queensland จะเป็นลักษณะทอรี่ใหญ่ครับ ครับวันนี้ผมก็จะจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับจะได้ไปเอาหญ้าต่อครับ เดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอกมุกดาพาเลาะเนาะครับเนาะ เพื่อมีกำลังใจกำลังใจให้เอกมุกดาได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่ให้น้อง ได้ฟังได้เบิ่งกันครับ นี่ครับนี่คือสตรอเบอรี่กำลังจะขึ้นนี่ครับเป็นพกเป็นพกเลย ลูกใหญ่ๆทั้งนั้น ครับแค่นี้เนาะครับผมครับสวัสดีครับ